สวัสดีครับผมตี Devilrose ตอนนี้อยู่ผมในเกม อะไรวะ เบาเสียงมันดัง มันเป็นเกี่ยวกับระบายความโกรธนะครับ เกมนี้ผมจะมาระบายความโกรธโดยเฉพาะ ซื้อได้แค่ตัวเดียว เดี๋ยวซื้อตัวนี้ไม่ได้เหรอ อยากเล่นตัวดาบอ่ะโอ้มึงกลับดิ โถไอ้สัส ครับก็คือโอเคโอเคมีกระทืบ โอเคก็จะ อ๋อ เข้าใจ โอเค เจอแล้วก่อนกลับโอเค กูสตาร์ทเลยได้ไหม อันนี้มันด้าน โอเค เอาไอ้สัส ไอ้สัสซับ ไอ้สัสซับกูรถไอ้สัส มึงจะไปไหน ไอ้กลางนั่น เสียงหล่อเหลือเกินไอ้สัสไอ้ มึงทำไม โดดถีบพ่อเป็นสปีแล้ว สัสยังไงมาทั้ง โอ้โหไม่สู้หรอกเสียงเนี่ย แต่หน้ากากพ่อไปใจสันนะนี่ โอ้ยสัตว์จะมามึง โอ้โอ้นี่อะไรไอ้เหลืองสายเหลืองแล้วสายอะไรสายเขียวสายเขียวสายเขียวก็ดื้อแม่ง ทำไมสายเหลืองแล้ว โอ้โอ้ จับทุ่ม โอ้ เฮ็ดพี่กู โอ้กระทืบไปทืบหลบไอ้ส้ม ตายซะแล้วไม่ทำไมอ๋อมาทำโอ้โหเจ็บน้อย มีใครอีกไหมโอ้โหได้เงินแล้ว มา กูยังไม่หายสะใจมึงนี่ก็มาจังเลย เข้าหลังกูก็เจอเลย ฟรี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  ใครตอนนี้ตบขี้แตก อะไรครับสั่งสอน โอเคสั่งสอนเสร็จแล้วกูลุยต่อ อ๋อเข้าใจแล้วแล้วต่อจะมามึงซ่อมบอกมึงคนเดียวไม่ใช่ซ่อม โอ้ เรียกพวกอ่ะ มา ผมเล่นไอ้วะ มาไม่จำนวนซับกูก็ลดแม่งไม่มีคนดู ทำไมกูผิดที่อะไร โอ้โอ้โอ้สเต็ปตีนนี่ โอ้มึงเตะใคร อย่ามีเรื่องมึงจะมีเรื่องมึงทำไมหมัดคู่พิฆาต สายเขียว อะไรสมุนไพรแล้ว สมุนไพรแต่แม่ง สายเหลืองพองเป็นแบะนี่นี่ สู้กูนั่น โอ้ กูเจ็บนะ ทั้งสายเหลืองสายเขียวเตะแม่ง สายเหลืองสายเขียวกูไม่สน กูไม่สนเตะเตยหน้า เหยียดหมา นี่โอ้โหตายเงี้ย ตายง่ายเหลือเกินไหนมีใครอีก ไปแล้วครับ แม่งมันเลย ขอโทษที่มีประกาศนะครับ มึงนี่มาขัดกูเลย นกร้องยิงซี่แตก เอ้ย ไม่ว่า <laughs> ไม่ล็อก หมูหมามีนวมแหมแหมน้ำเงินเหรอแหมแหม ใคร นี่เตะ โอ้ เสียงหล่อว่ากูโอ้โหดาบ พ่องไปซามูไรอ่ะ หมากูไม่มีของมาก็มา พ่องไปซ้ำเอาโหนี่แจสันตายแล้วล่ะ อะไร อะไรพ่องไปน้องมวย อึดอึดกูชอบ โอ้ตายยากตายยากตายเหลืองทั้งคู่เลยมึงจะไปโดตูดใคร ห้องน้ำไหนกูไม่สน แต่กูไม่สนใจ มีดาบพอมูไรยังไง มึงดูหมัดต่อหมัดนี่กูนักเลงไทยใจนักเลง มาเยอะมาน้อยกูบวกหมด มีของมากูไม่กลัว กระทืบ เอากูทืบ อ๋อมอบมอบ มอบมอบเตะใส่หน้าเจสันไม่ตาย เตะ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  ตีนอย่างเดียวสเต็ปตีนมาล้วนล้วนไอ้ฟาด เหยียดมามัน มา อ๋อพ่อเป็นซามูไรอ๋อนี่เล่นทางซามูไรใช่ไหม มีเหี้ยอุ้ย ฮ่าฮ่า เอาเข้าไปครับสงสัยเกมนี้จะมันนะเห็นประกาศหลายรอบแล้ว แต่ผมไม่มีปัญญาเล่นเพราะว่า ตัวทำเอาวันนี้ก็ขอลาไปแล้วนี้อย่าลืมกดแชร์กด subscribe กดถูกใจด้วยนะเว้ยต้องมาเลยจ้านะเกมไม่ได้เลยบ๊ายบาย